สัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมเ่เหลือเหยื่อแชร์กรนรนะครับวันนี้ก็ไปบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่นะครับก็ได้มีการพูดคุยกันนะแล้วก็แจง้งข่าวดีให้นะครับครอบครัวน้องชมพูทราบว่าอีกไม่นานนะครับนะจะมีข่าวดีนะครับ ตอนนี้กำลังออกมาจากบ้านปกบููจัดมุกดาหารนะครับก็มายัางก็จะเป็นเรื่องที่อยากแจ้งพี่น้องประชาชนนะครับว่าเมื่อวานนี้มีคดีหนึ่งเกิดขึ้นที่คุณนุกสุธิดาที่ได้มีปฏิบัติการในการจับกลุ่มดีเพชรนะครับซึ่ง เราได้รับคําร้องเรียนจากเยื่อที่เป็นคนงานนะครับว่าถูกในตีเพชรเนี่ยนะครับเรือทิพย์เนี่ยบังคับให้เสพยาทั้งยาไอแล้วก็กัญชานะครับแล้วก็ให้ทําถุงมืออยางมือสองนะครับตามที่มีทางท่านเพื่อภูมิชิดชอบคนตำรวจโทเพื่อนภูมิชิดชอบนะครับเพื่อช่วยพบปทลอ้อแล้วก็ทางอ่ พันธุ์บรคในติวองนุนลาบนะครับภูมิาการกองสี่ปคบ,บแล้วก็ทางออยอเข้าบูรณาการในการนะครับนำหมายค้นนะครับจกสารเข้าไปดํนาเนินการนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราถือว่าเป็นความเหี้ยมโหดนะครับที่มีการบังคับใช้แรงงานโดยการาให้ยาเสพติดนะครับก็คือ,อยาไอแล้วก็กัญชาให้กับคนงานาเป็นาการบังคับที่ เสพยาแล้วก็ให้ไปทํางานแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าจ้างนะครับสิ่งสําคัญก็คือในขณะนี้เนี่ยเราให้ทีมกฎหมายของเรานะครับทยอยไปประกันตัวนะครับคนที่เป็นลูกจ้างนะครับซึ่งก็มีหญิงสาวสองรายนะครับที่มีการถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ให้เสพยานจากนกำลังตั้งท้องนะครับแล้วก็ถูกไอตีเพศเนี่ยนะครับก็ไปจ้างตำรวจชุดสืบสวนของ สอนอวองทองหลางนะมาจับกลุ่มสิคนอันนี้เรากำลังทยอยประกันตัวให้เพื่อที่จเจ้าทั้งสิบเคนเนี่ยนะครับไปแจ้งความนะครับดำเนินคดีนะกับนายตีเชรโดยเราประสานให้ทีมกฎหมายเราเนี่ยนำทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยไปฟ้องศาลแรงงานในส่วนของผู้หญิงที่มีการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับแล้วก็ถูกบังคับเสพยาทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย ก็จะนําไปร้องนะครับดาเนินคดีนะกับนายนีเพชรดีข้อหาหนึ่งนะครับซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเป็นปฏิบัติการความร่วมมือระหว่งังสํานักงานตวลแห่รชาตินะครับโดยพลตํารวจสมวัแิแจงยอดุขนะครับที่เราได้มีการส่งข้อมูลไปทางตรอนะครับแล้วก็ประสานไปยังพวกวิการปังมของผู้บริโภคนะครับติดต่อให ดำเนินการแล้วก็ทางกองปราบปรามนะครับโดยพลตำรวจโทสุวัสด์แสงุ่มนะครับให้ดําเนินการในการจับกลุ่มนะครับเจ้าของบริษัทที่เปิดนะครับบังคับแรงงานให้เสพยายแล้วก็มีการล่วงละเมิดทางเพศบางคนนะครับอันนี้ก็เป็นปฏิบัติการที่ที่เราได้มีการปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะครับ ช่วงบ่ายซึ่งก็จะมีสื่อมวลชนไปทำข่าวจานวนมากนะครับในส่วนสัปดาห์หน้าเราก็จะมีปฏิบัติการฟ้าสางนะครับนะครับจังหวัดหนึ่งก็คือในวันที่ส9บนะครับจะมีปฏิบัติการร่วมกันนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหลายหน่วยงานบูรณาการในการปราบปรามในทุนเงินกู้นอกระบบนะครับในวันที่19้าเราจะมีปฏิบัติการฟ้าสาง ส่วนจะเป็นจังหวัดไหนที่โดนนะครับก็ติดตามไลฟ์สดได้ในช่วงเช้านะครับตั้งแต่การม,มีการรวมพลกันตั้งแต่ตีห้านะครับแล้วก็พอหกโมงเช้าก็จะมีปฏิบัติการตรวจค้นแล้วก็ตรวจยึดแล้วก็จับกลุ่มนายทุนเงินกู้อกระบบรายใหญ่ในจังหวัดหนึ่งนะครับซึ่งมีการรังแกรประชาชนโดยการเรียกเก็บดอกเบี้ยโหดเป็นพิเศษ แล้วก็ยึดฉนดของชาวบ้านจํานวนมากครับปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการลรกเหมือนกันซึ่งขณะนี้เนี่ยได้นําเรือนะครับที่ถูกเรียกตัวเบี้ยโหดนะครับไปสอบสวนเรียบร้อยแล้วก็เตรียมทําผังชาติที่จะไปขออนุมัติศาลนะครับในการปฏิบัติการเช่นเดียวกับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเ็เป็น ช่วงที่เราเดินทางกลับจากภาคอีสานนนะครับในวันจันทร์หน้าก็ก็จะมีปฏิบัติการในการปราบปรามเงินกู้นอกระบบร่วมกับสํานักงานสมนทจชาติแล้วก็ออกมาชังการตบหนะครับซึ่งเรายังไม่ระบุนะครับว่าเป็นจังหวัดไหนแต่มีปฏิบัติการฟ้าสาแน่นอนนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็ต้องได้รับการแก้ไขแล้วก็ปราบปรามคนที่เอารัฐเปรียบสังคมนะครับโดยไม่มีการเลือกข้างครับเป็นการปฏิบัติงานร่วมกันหมดนะครับซึ่งข้อมูลนี้จะมาจากสกมเรียกกรรมในการนําเสนอนะครับผู้ใหญ่ในสนาํานักตุลนชาติแล้วก็ในแต่ละกองบัญชาการเพื่อให้มีการบริณาการร่วมกันนะครับส่วนในส่วนวันนี้ที่มาบ้านกอกตูงของแม่น้องชมพู่นะครับ ก็เราให้สัมภาษณ์นะครับสองช่องเป็นหลักนะครับก็คือให้เข้าไปฟังใกล้ชิดก็มีช่อง8แล้วก็ช่องไทยรัฐทีวีเดี๋ยวารายละเอียดก็ติดตามข่าวเอาแล้วกันนะครับผมยืนยันนะครับว่า,าผมอยากให้แฟนเพจของชมรม่เมกรรมนะครับดูซีรีส์นะครับที่มีการเขียนบทความไว้ด้วยการคิด แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็มีสติในการรับฟังนะครับข้อมูลทุกอย่างให้รอบด้านจะเป็นจอมซับสองนะครับเพราะผมเชื่อว่าอีกไม่นานจะมีปฏิบัติการจากสำนักงานตำรวจชาตินะครับในการขออนุมัติสารออกหมายจับอย่างแน่นอนในคดีน้องชมพู่นะครับซึ่งเป็นการสืบจากขนนะครับส่วนจะเป็นขนอะไรนั้นนะครับก็ เดี๋ยวรอติดตามซีรีส์ตอนสองนะครับก็จะเห็นอะไรมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีปฏิบัติการพิเศษในเร็วนี้เนี่ยนะครับในการพิสูจน์ตัวตนของผู้ต้องสงสัยนะครับวันนับวันนับวันนะครับจะเริ่มมีพฤติกรรมในการเข้าข่ายนะครับในการหลอกลวงมากขึ้น,นซึ่งปฏิบัติการต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นการลงพื้นที่ร่วมกันของชมรมนักกรรร่วมกับน,นะครับทีมงานของตำรวจนะครับแล้วก็ชุดปฏิบัติการของส่วนกลางนะครับก็จะลงพื้นที่มาบูรณาการร่วมกันแต่นั้นขอให้อดใจรอแล้วก็เข้ามาดูนะครับในเพจผมขอร้องอยู่อย่างหนึ่งคือจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ แต่อย,อ,ยอย่าดูถูกตำรวจอย่าดูถูกชมรมยินกรรมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยเหตุและผลนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับมาดูถูกเยยดย้มหรือนะครับใช้คำพูดไม่สุภาพเนี่ยไม่เหมาะสมนะครับเราก็จะทำการบล็อกท่านออกจากเพจชมรมทันทีเพราะเราถือว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องการ เขียนบทความเนี่ยนะครับเป็นซีรีส์เนี่ยก็ต้องการเตือนสติพี่น้องประชาชนคนในประเทศให้เชื่อมั่นในการทํางานของตํารวจยุคพลตำรวจเอสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็เขาไม่ได้มีการบรณาการนะครับนักสืบระดับประเทศของเมืองไทยมาทําคดีน้องชมพู่ด่านนั้นรับรองว่าเขาไม่ยอมให้เสียหน้าอย่างแน่นอน เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ต้องใช้ในการตรวจเส้นขนต่างๆนะครับหรือเทคโนโลยีในการตรวจสอบการใช้นะครับข้อมูลโทรศัพท์ก็ดีนะครับหรือการสอบสวนสอบเชิงลึกการฝังตัวอยู่ในพื้นที่ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานถึงนะครับเกือบเดือนนี้ปเป็นเดือนที่8นะครับ เดินหน้าก็เข้าเดินที่เซึ่งเป็นเป้าหมายที่จะมีการปฏิบัติการกันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยขอให้คิดนะครับวิเคราะห์แล้วก็ไต่ตองนะมีคนได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้อย่างมากมายมาแล้วนะทั้งสือ่อบางช่องทั้งในขณะนี้เนี่ยนะครับก็มีการตั้งทีมยูทูบเบอร์นะครับซึ่งก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนท้นประเทศว่า ไม่มีใครที่พยายามที่จะสอบสแสวงหานะครับว่าชุมผู้เนี่ยเด็กอายุสามขวบน้ำหนักไม่เกิน9ก้ากิโลกร,รมัมนะเสียชีวิตยอย่างไรแต่กลับกลายไปว่าในขณะนี้เนี่ยนะมีซปเปอร์สตาร์เกิดขึ้นนะแล้วก็เด็กเนี่ยไม่มีใครสนใจลืมแต่ชมรมกรรมนะครับยืนยันนะครับว่าอีกไม่นานจะมีข่าวดีนะก็ ขอยอดใจรอรับรองมีบัิบัติการแน่นอนแล้ววันนั้นพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นนะครับรูจอมทรัพย์สองซึ่งเคยเกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารมาแล้วนะครับในคดีที่รูจอมทรัพย์เนี่ยได้มาขับรถนะครับจนคนตายในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะแล้วก็มีการสร้างพยานหลักฐานเป็นเท็จ รับจนทั่งศารชั้นต้นสารอุทธร์ก็มีคำพิภาษาจำคุกหมายเอาคดีนี้เนี่ยนะครับเราเองเนี่ยวันนี้ก็ลงมาพื้นที่เนี่ยเพื่อจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งบอกไม่ได้นะครับว่าจะไปจุดไหนซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยกันประชุมกันนะครับเพื่อให้เกิดความรอบคอบนะในการทํางานเราไม่ได้เพิ่งลงมานะครับเราลงมาแล้ว มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ไม่ได้ออกข่าวไม่ได้ทําอะไรเทคโนโลยีบางอย่างที่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบนะครับนะทุกเรื่องมีคนรสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องความสนใจมีคนหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับในการที่รับสมอ้างต่ตตางๆนะครับเดี๋ยความจริงเปิดเผยนียนะครับ มันไม่ต่างอะไรกับคดีครูอยอมทรัพย์ที่มีการทำมันเป็นกระบวนการนะคดีนี้มีการจัดฉากกันอย่างไรนะครับเพื่อพงหมายอะไรแล้วมูลเหตุจูงใจในการฆ่าน้องชมพู่นะครับเช้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกับครอบครัวน้องชมพู่ก็ตรงกับข้อมูลที่เราทำเอาไว้นะครับถึงสี่มูลเหตุจูงใจนะครับค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นเนี่ยบทความที่เขียนยังไงก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันเปิดเผยให้คนทั้งประเทศได้หูตาสว่างนะครับมีคนได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้อย่างมหาศาลได้อย่างเยอะแยะมากมายนะแล้วก็นะทําเป็นเซรี์มากเกือบปีแล้วนะครับก็เดือนนี้เป็นเดือนที่8เดือนหน้าก็จะเริ่มเดือนที่9ซึ่งเราเชื่อว่าจะมีปฏิบัติการในการนะครับกับผู้ต้องหาคนสําคัญนะ แล้วก็เกิดจากการสืบจากขนนะครับส่วนจะเป็นขนอะไรนั้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเรารู้นะหลายๆายคนรู้นะครับแต่เรายังบอกไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวเขาจะหาทางป้องกันตัวได้นะครับดังนั้นรอรอนิดเดียวซีรีส์ตอนสองน่ะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเวลาผมก็จะเขียนให้ให พีนะ่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอ่านนะครับแลจะจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคนทําผิดยังไงก็ต้องทิ้งร่องรอยนะครับทําผิดทิ้งร่องรอยให้เราจับได้เพียงแต่เราต้องใช้เวลาอย่างยาวนานนะครับจกนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะตัวผู้ต้องหาเนี่ยพลาดนะครับพลาดแล้วก็ทําให้สามารถจับอะไรต่างๆได้หมดนะครับนะ มันไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคนร้ายเนี่ยต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าตํารวจจะจับยังไงก็ต้องจับได้นวคดีนี้ผมยืนยันด้วยเกียรติของผมว่าไม่ใช่เป็นการจับแพ้นะครับนะไม่ใช่เป็นการจับแพ้ยืนยันว่าจับถูกตัวมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มีทั้งพยานบุคคลนะมีพยานแวดล้อมทุกอย่างค่อนข้างชัดเจน นะครับนะหลายเรื่องเนี่ยเดี๋ยวถึงตอนที่มีการปฏิบัติการเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนคดีกู้จำทรัพย์แล้วทุกคนก็จะบอกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะเหมือนที่กูจจำทรัพย์เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะเหมือนคดีพีดเก้าสิบล้านนะหวยลงโลกก็เกิดขึ้นมาแล้วมีผู้ได้ผลประโยชน์ทั้งสิ้นในการสร้างสถานการณ์แบบนี้นะครับ คดีนี้ก็เช่นเดียวกันมีผู้ได้ผประโยชน์คือสื่อหลักนะครับได้เลตติ้งถลบทลายได้เป็นพิธีกรดีเด่นนะแล้วก็สร้างสตรอรี่ต่างๆมาเป็นเวลากว่า200วันนะโดยที่นะไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคมนะครับคดีนี้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะประมาทคิดว่าตัวเองเป็นเทวดานะคิดว่าตัวเองเป็นเทวดา แล้วก็ทําอะไรไว้คิดว่าไม่มีใครจับได้นะแล้วก็ใช้คําพูดวัติสินโกหกอย่างแนบเนียนแต่จริงๆแล้วเป็นจุดอ่อนทั้งสิ้นนะครับเหมือนนั้นเนี่ยการสืบของเราเนี่ยเราลงพื้นที่จริงนะแล้วก็สืบสวนจริงนะครับใช้คนนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมาแมดชิ่งกันนะ แล้วก็สามารถเนี่ยต่อจิกซอนะครับจนได้นะบางอย่างเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราไม่ทำอย่างนี้ทุกคนก็จะบอกว่าเ้ยมันเคยพูดนี่มาว,วันนี้มันคือเทคนิคในการสืบสวนของเราทั้งสิน้นคดีครูจอมทรัพย์เราก็ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับในการจับพิรุษนะครับทางทีวีออกอมรินช่องหนึ่งออก ทเปีช่องหนึ่งเรื่องเดียวกันพูดหลายครั้งไม่ตรงกันนะครับอันนี้เนี่ยนะครับได้มีการรวบรวมคลิปทั้งหมดเนี่ยสาคลิปนะครับในการติดตามนะครับผู้ต้องสงสัยรายนี้นะครับมาตลอดเวลาหลายเดือนนะแล้วก็ขนวกกับพยานบุคคลพยานสิ่งแวดล้อมนะครับรวมทั้งเส้นขนนะเราเชื่อว่าไม่นานนะครับ จะเป็นคดีที่ปิดได้โดยพลตสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับอดีตนักสืบระดับประเทศแล้วก็ปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแม้กระทั่งทีมสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะครับยกทีมทั้งหมดไปอยู่ที่ส่วนกลางนะครับไม่ได้ใช้ให้ท้องที่เป็นผู้ทําคดีนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะมีข่าวรั่วแล้วก็เกรงว่า นะครับจะมีความสนิทก,กับผู้ตง้งผู้ต้องหานะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าชุดที่ทําการสืบส,วน,ส,ว,นสวนอยู่ที่ส่วนกลางนนะครับก็มีข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ประชุมกันนะจนกระทั่งเรามั่นใจแล้วว่าใครคือผู้ต้องหาใครคือผู้ต้องสงสัยอีกไม่นานนะครับขอให้ติดตามไปไม่นานนะครับเราเชื่อว่าจะมีปฏิบัติการหลายๆเรื่องนะ ที่เราทําพี่น้องประชาชนคนในประเทศก็เห็นอยู่ว่าของเราทําจริงจับจริงของจริงนะครับลงพื้นที่จริงไม่มีนั่งเทียนไม่มีนั่งโม้นะครับเรามาเราก็มาจริงจริงนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับติดตามซีรีส์ตอนสองแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจของชมรมกันทุกคนนะครับ กอให้ติดตามคดีน้องชมพู่นะครับมันต้องมีจุดจบนะครับคนที่ทําผิดต้องรับโทษตามกฎหมายหนีอะไรก็หนีได้นะครับนี่ความจริงไปไม่ได้หรอกครับนะแล้วก็กดเหงกรรมมีจริงเวรกรรมมีจริงอยู่ที่เวลาเท่านั้นที่คุณทําบุญมาด้วยด้วยเขาเรียกว่าความเฮงของคุณดวงของคุณจะถึงคา้เมื่อไหร่ แต่เราเชื่อว่าอีกไม่นานนะดวงคุณจะถึงคาดคนระับเพราะว่าสิ่งที่คุณทำสตอรี่ต่างๆมันเริ่มนะครับเป็นสตรอรี่ที่มีการหลอกลวงประชาชนแล้วนะครับดังนั้นขอเวลาอีกไม่นานนะเราไม่ใช่รัฐบาลแต่เรายืนยันได้เลยว่าคําที่บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานนะไม่นานจริงๆนะงครับขอบคุณนะครับแฟนเพจชมรมนกรรมถ้าพรุ่งนี้เรามีอะไรเราก็จะแจ้งข้อมูลกับสังให้ทราบนะครับ อีกครั้งวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ